เวไกานี her, dia, ่ยอนดอจปูมาในนกอถที่กอลพมดเ้อละมสิลเอเฮสีเบอที่เอยล่ตาปอยเอมลออดียเฮอศาสนาคาทอลิกอสุนตาปอยหน้าลาเชอบีอายาในเฉอแรงกันลเอ่อเฮสีเบอที่เอเฮอสิงหาคมเบลออะไรลเอุนตาปอยงาสุนตาปอยนจงานนะอัมมามารอคุยตาเบบีิดน้าหูนืจังกันในล่งานหูเจ๊มกมองงานสุนตาปอยเธออาจะยาเนนอาเจชงงา น่าละเชบีเนี่ยจิตา่ะอาทอาเคยยังสกกทิวน่าละเชบีมาล่ะั่งอะไรน่าอาท่าจากไอ้น่อาที่ศาสนาคริลิกัยอยอแบงย์ปน่าเอ่อสาขาเนยนะโบจังบ่อยเอฟเอซัไปโบจังปนเยอะสมเชติฮุกุงงอยมับติโกโลอีเน่โบจังอ่ะอัมมาเรีอยังสูเตอปอยจังเลยล่ะเน่ยตอรแรงกันครับปน่าเนี่ตอปอยจะมาแลทน่ะน่าพูแตน่ย้อนนะลูกย่าล้ออยู่กันนะลูกเอไปนะมาไม่ได้ไปเยอะๆบองอะเยอะๆทังอะน่า อามามรียาไปยอดดึมือที่กับเจอและอาติฮาก็หูบปตโจนทางนหุแต่เมืเอเงอามามรยอสุนตาป้อยและเกนร่างาและน่อาิฮาคอยอิงกับปน,น,แบบน่แอบเบราสถานการตลิกนนนา,าน้าสุนตาลมาโดนาสิรอูป,ปน่าอะไรงาดอมิซิโอแลไรงอามามรีออยู่กาเถอนะภาษาไทยวรฒณการบรรทมไหมเราการบรรทมถังน่ก็หูบาได้จ้าเงาอามามริอมาเซียและตัวอยูกกาเถอและอาจจะไม่เน่นะอยูกกาเถอจีดู นจังนะตัวเกบตาะเนี่ยมีอุเาชิดาเลยจังะก็คู่บาเบบนะนอุงเท้มนเอออาจจะจะหลัปศตวษที่หเองเจักรพรมอริเิโอเองะเอ่กหน้างายาเยเช่นีกห้องะเอโกโกย่าหนเช่นเธอไงเราเธอขาแบ่ยมิตาโลอามามาริอาอุ้าแบบิชิดาเออเองะเอ่อโมโมสิสาเดอรหล่อบิชิดาเองงะหน้าวันที่เช่นงาสิงหาเอง้ะ เออเฮ้ยเขาสีไปรอเบาปลาไปหน้าออยงเจ้าเอออินโดนีเซจึงไทยแหละโอ้หน้าสม็พาดยังอร่อยอยู่นะมอริโชนะเือมีอะไรอยูออยงเนี่ยโขช่วงดอลอารอ่าจากอ่าใบเซนไทยงงลอดว่าไปแอทันอน่ยออยมัมงเจ้าวายบิจังห์หน้าเฮ้ยถึงแต่มเหมือนกันจืออายาจีคัหลังโกนาเช้งาสิงหาหน้าทิกและก็แพ้ยังไงหรอหุ่มเจ้าการฉลองทั่วไปไงหมายถึงหมายความว่า ก็ดโลติโกโลเจงงาเาไปงวัดยาเรเจอเยอเยอลอตรงนั้นลวันที่เช่งงาสิงหาอาชพเจริญงน้าอพระศาสนาจัดตะวันตกอดิฮาตะวันตกโคจงอีกพระสานตะปาปาเชรจิโอที่หนึ่งองอะรอเฮ้ยนอะอัมามารียอยู่กาเถอก็หงหรอี่โกเราค่อยไปทิดทินยังอะรอให้หงเป็นดูถังอะดูถ้าเน่ชาตะวัที่สิบแปดสานตะปาปาอาเดียโนที่หนึ่งเองอะรอและอมามเรีย อยู่กาหล์ไอ้กูหัโล่ d o m i s ไอ้เงาโล่ d o m i s กูเบียพังอาซุนอาซุนตาแล้วอาซามชันแล้วเบี่ยพังอะกูนะเขาไม่เพ้่หนึ่งในอาทีทำแต่ปล่อยโล่หลังง่ะน่าอาจจะไม่ได้ทลายนั้นอะไเนียช่วยอ้เจ้อทีฮะย่างละอาทีฮันจังช่วยหภาษาไทยเพราะหน้าผู้มีความเชื่องัีดตะชนสมัยเริ่มแรกเริ่มโกลจนหลามีทิโกโร่ทิโกอะไรทิตตี้ตักทิเตอโลอและโยมือเจ๊เจ๊หน้าหลอก นั <ciğim. S 2> ่นเจเหมืงเงอาจจะป้ป้าปีโอแองอลที่1 2บสองนะครับปีโอสิบสหน้าที่หนีนะลองอายอมต่ออรนอามามาเรียอับพิมียเอออามายอดที่เปือบประามิแเลยลอภาษาไทยบนหน้าพระนางมารีมารดาพระเจ้าผู้ปฏิสนธินิรมนดแองเอลอและก็เป็นูมาจารีเสมอูมจารีหน้าอชมนี้มาอยู่เออมาอยู่อีโลองอยากจะเรียกอัพเมยะระดัไ่ยเป่าปตามิน่อยากจะเรียกคือหายาเจรอจิเเหมืงเงอมีลอ ูแต่มเงออ่าจะพปามิตลอเนืจังเปอเลเงเจงอะรเออกูว่ที่เนืจังเปดลวศาสนากาทตลิกเราเคยเจลยจงอเมาจนะอทิตศาสนางาทอลิกมเงอะเรอูแต่เมื่ออาทิตย์าจะคอยน้าอาทิตย์าดยิบเพะเนี่ติที่ชอบหาเปลือปไม่เนี่ยวอมอสละยาวรอนาอาทิตยเนื้อจน่าที่เนีสละวอมอเฮยวเด่ลเนี่ยมีเยอะกวจะจเลแม่ลนี่เชียว ยูยูยังความเชื่อเป็นอย่างอะรอมเงืออุยตาเปชิดาเฮ้ออารมนีนชิดามาแล้วนะอาม,ามาริยาเลยอย,ย่าลืมลูบ่าอามาริยาไปอาริและคูงง่งานงาเทโอตโกสอิง่ะมีเยอะอามาเรไแลง่ไม่เยอะอามาเธออิมเยอะอามาเปดม่าหวหมือไอ้ก่เืเราต้องเกียรติเข้าสู่สวรรค์การรับเกียรติขึ้นสวรรค์ของแม่พระจึงเป็นการมีส่วนร่วมในผลงานแห่งการจับคุ้ชีพของพระเยซูเจ้าเงอายอเปียในอิสุได้แล้วไงตัวเยซูอภิมีอภิมี่ยปปอะไปทำไมน

อดีหฮัเดลเลตานาทีนั้นมีเยเนียโจเลเมและเจมบ์จามินเนย์ดีห์ฮันสถานการณ์ตุกามโตโปลุนในจมูกบีจามินน่าอายุไปเยอะๆทางเหนือและอายุไปเคือในทางเหนือและต้องอะไรอาพิมีเย็บเขียวมะเงาหลอมมาเมริอาอามาเริอาอายุมาโตอายุเบาอายุมาโตแล้วก็ในเดล่ามะเงาอดีห์เนือจมูกทกัมเนย์ถ้าต้องอะไสถานการณ์ตุกามอดีห์ฮัจะเลิศเป็นแม่ในโมนา อามาริยานเดม่อนพุ่อายุเดทาทอะไรเยสซิพีถานเพื่อเรานายาแล็บอดูไดน่อยเนี่จอล่าวคือสุมเชสูมโกจอล่าอามาริที่ชยงาเยซูอามาเปียดนอฮงาจะชงทรายได้งาเยซูอามาเปียไดงายมียามาเปียหูแต่เหมืองายอยเ่ตัวไอ้มาม้ชีาเจนอเยที่นัตัดทีนัมีเยไปชทางอาเียไปวลเบียร์มนเดียวไปามนเนเฮ้ยนตลกอสุนตักไปามาที่นั่นอันนียทำต่อเยอะไปเชื่อเยอะๆฐานเยอะไอ้ง่ายั้อเหล่ะเยอะไปน้ลมเนยมา โอเดล่าคืออะพิมเยร่เผาประจำมีเน่ความรีาโอเดล่ารืและโซมิโ่เนื้อหงั่งแตมเงือธิฮาอาขาเน่ยอจิตต่างงานแร่หน้าก็ฮูบาอธิฮาละเชิงผิวไอ้มะลองานนสัญญาแจ๋ละมัองงานตรงนั้นห้าสัญญาแอมลอกว่าเฟซบุ๊กอ่าชมาในวิจัยถึงต่อย่างมีว่าปเขาอีลอประเพณีโรถชิงช้าน้าอธิฮาเขอีหน้าเอ่อแย่ขู่อผืไอ้ม่ล็อกหหน้าสัญญเจอจของเราตรงนันหน้าจิตจีแต่เมนไอเดียหลักแดงอร่อยนปฏิหน้าที่หา ก็ฮูบาดผิแยกไปกันก็คือแรงอะถึงว่าเทพเจ้าอาจจะไม่ด้เรากลก็คือแะซสร้างในธรรมชาติในวพระบุรุษในต่างๆต้องอันหูจเงินกันลัซาแรกิดของเราอัที่ห้าเอช่ใหญ่ๆก็เพือลาแรงอาจจะก็ยุมือมือแรอย่าจบกมืออีแรตัวไอ้ไม่รอดีทมิอันี่ตีแต่เหมือนอาบุเป็นตัวานเนยเบอูนนาจะไม่นนามีช่วยดื้อดมทานเนมือมือนื้อเก่าีีกอลล็อจตัเลยทีกอลลอตัเลยไอ้ไม่รอดมอนี่หอาเจะไอกูหอ เราเชือ่อบีให้เราเองอันนี้ะมาไม่ได้เลยรชื่อบีล้หละงเนราต้องลทีปป banks, is геро, ่กอลบินหนึ่งฐานงานนะหนึ่งมาที่กตานี่มีแยกไปบีบีหนึ่งจะมียาเกิดแล้วเธอมีอันเดียวอันนี้ฮานี้พรแบยอกงเง่เคือเนจัมมีแยกชนทันยาพแล้วน่าเดียกผูเราคือแน่อันี้ฮาศาสนาคาทอลิกเราคือแต่บางเงอเราโยฮันอะไหนมาต่เยโยธมีอันนี้ฮาศาสนาคาทอลิก ยังส like well, so, so, ักกมาเป็นเาหลอตองอะไรยังสกูยงมือตยุทธานเปิพงอะไรกูเหออาจจะไม่เปิพังนย้เจ๋อลมึงอตวนี้ีช่แทงยังมีแย่แบบลยรอะมีเราเชอบกนแน่เป็นล่อมึงอะไรองมีแย่แบบนลคมีแย่แบบคนะมีย่ที่หาแบบหลบพี่ฮอพนเี่ยนะแน่อายุยังชองแทงอายุแรงงานแล้ว